ดีค่ะ รวมรถมือ2 JK ค่ะ มาแนะนำรถสวยๆนะคะ ใช้งานได้ดี อึดถึกทนไม่งอแง ดูแลง่ายไม่จุกจิกและอะไหล่หาง่ายนะคะ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะทุกท่าน TOYOTA VIOS นะคะ 1.5 ตัว S IVORY ตัวท็อปสุดค่ะ เรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ มี AIRBAG มี ABS รถปี 06 เกียร์ออโต้ เป็นรถบ้านแท้ๆค่ะทุกท่าน รถสวยขับขี่ดี สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเดิมๆค่ะ เครื่องเดินนิ่งๆ เรียบๆ ห้องเครื่องสวยงาม ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะคะ สามารถเอาไปใช้งานกันได้ปกติเลยทีเดียว ภายในเบาะหนังค่ะ สภาพดี สวยสะอาด ไม่มีรอยฉีกขาด กระจกขึ้นลงไฟฟ้า พร้อมตัดลายไม้สวยๆนะคะ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนครบค่ะ ไม่เคยติดแก๊ส เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วน มีดิสเบรก4ล้อ มี AIRBAG มี ABS นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้ค่ะ มีกล้องหลังด้วยนะคะล้อแม็กขอบ 15 ยางดอกยางดี ช่วงล่างแน่นๆ ภาษีไม่ขาด ราคาคันนี้เจ้าของต้องการตัดสดในราคา 79,000 บาทค่ะ สนใจดูรถได้แถวตัวเมืองปทุมนะคะ ร้านอยู่ใกล้กับไทยวัสดุ สนใจเน้นติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ โทรไปคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ